ลาลิซามโนปารไม่ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งจะแบบได้รับความรักจากคนทั่วโลกได้ขนาดนี้เป็นยังคะก็เลยอดีตในยูฟอร์ สวัสดีครับหายใจทันและล่าสุดโซโล,โลของน้องลิซ่าออกมาประกาศวันเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันที่10กันยายน2564เวลา11นาฬิกาประเทศบ้านเรานะฮะดูจากภาพและเพลงแล้วอัลบั้มน่าจะชื่อว่าลาริซ่าและเพลงก็น่าจะชื่อว่าลาริซ่าโดยตรงเลยนั่นแหละเสื้อผ้าหน้าผมก็สื่อถึงความเป็นไทยชัดเจนพร้อมกับท่านั่งัาเพียบด้วยหลายคนสังเกตนะว่าโปสเตอร์โซโลของ YG แต่ละคนเนี่ยออกมาท่านอนหมดเลยทั้งเจนนี่และโรเซ่รวมถึงลิซ่านี่ก็กึ่งนอนนะฮะกำลังจะนอนหรือเปล่าอันนี้เขาแซลๆซล์กันเนาะมาดู เรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังจากน้องลิซ่าปล่อยภาพนี้ออกมาแป๊บเดียวครับมียอดรีทวีตมากกว่า5 0 0นครั้งนะภายในเวลาแค่40กว่านาทีเท่านั้นแล้วก็เริ่มมีการเดาทฤษฎีต่างๆนานานะว่าแนวทางของน้องลิซ่าเนี่ยจะออกมาแนวทางไหนหลายคนก็เริ่มไปหาชุดแดงดำมาทั้งหลายนะแล้วก็บอกว่าถ้ามาแนวนี้จะปังมากแต่ที่อยากจะชี้ให้เห็นนะก็คือการกรีดไอายไลเนอร์ของเธอเนี่ยคือสุดมากครับท่านผู้ชมเชื่อว่าอีกหน่อยพอโควิดหายเต็มสยามแน่งานนี้ใช่ไหมคุณผู้หญิงอันนี้เขาเรียกไอายไลเนอร์หรือเปล่าสังเกตที่ปากนะ,ะ่ใช สีแดงสนิทนะจะเป็นแดงปนดำคล้ายๆกับซูชิที่เวลากินเราเชฟเขาเอาไฟมาเผานั่นเองนะท่านผู้ชมแล้วก็มีชาวเน็ตจานวนมากนะฮะเริ่มไปหาผ้าต่างๆมาแล้วครับว่าเป็นผ้าลายไหนอะไรยังไงของแบรนด์ไหนล่าสุดพี่แกมีคนนึงหาเจอในช้อปปีด้วยแล้วก็เขียนว่าไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวงนะท่านผู้ชมแหมไม่แน่นะ YG อาจจะสั่งจากช้อปปีประเทศไทยก็ได้ซึ่งน้องลิซ่าใส่ลายนี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่นะฮะ ก่อนหน้านี้น้องลิซ่าก็เคยใส่ลายนี้คล้ายๆกันมาแล้วครับนี่นะครับกับชุดแดงดําของเธอก็น่าจะเรียกได้ว่าเป็นสีเก่งของเธอเลยล่ะครับแนวนี้หรือแม้แต่ในชุดที่แสดงสวาราลานะฮะเธอก็ใส่ชุดคล้ายลายแนวนี้เหมือนกันนอกจากนี้น้องก็ยังมาอ้อนในเวยีบอดด้วยนะว่าแบบเนี้ยโซโล่ของฉันกําลังจะปล่อยแล้วนะวันที่10กันยายนปี2021เเวลาบ่ายโมงเวลาเกาหลีใต้อ่าแล้วก็มีคนมากดไลค์เพียบเลย สาระคอมเมนต์แม่จีเนี่ยเขาก็บอกว่าภรรยาเธอเก่งมากนะฉันจะเฝ้ารอโซโลของเธอที่รักฉันรอโซโลของเธออยู่นะสวยมากๆเลยและรลิสามโนบาลพวกเรารอมานานแล้ว โดยสาราที่น้องลิซ่าเลือกใช้สีแดงเนี่ยก็มีชาวเน็ตบางท่านแสดงความเห็นว่าสีแดงเนี่ยทางจิตวิทยาแล้วอะแสดงให้เห็นถึงความรู้สึกเร่าร้อนรุนแรงอันตรายตื่นเต้นช่วยกระตุ้นความฮึกเหิมความกระตือรือร้นเสริมความมั่นใจและสามารถกระตุ้นความอยากอาหารได้บางคนก็พึ่งดวงนะฮะบอกว่าสีมงคลประจําปีก็คือสีแดงสีเหลืองสีฟ้า แล้วโปสเตอร์ของเธอเนี่ยที่ปล่อยออกมาก็คือชุดสีแดงตัวอักษรสีเหลืองทองเท่ากับโซโล่ของลิซ่านั่นเองนะโดยอย่างที่เห็นนะสีแดงคือเสริมด้านบรารมีสีเหลืองเสริมด้านการเงินสีฟ้าเสริมด้านสเสน่นั่นเองอันนี้เป็นสีมงคลของคนเกิดวันพฤหัสนะครับใครเกิดวันพฤหัสก็เอาไปใช้ได้นะใส่บ่อยๆพิมพ์ไว้หน่อยนะครับแน่นอนครับวายีเต็มหุ้นขึ้นได้เลยนะฮะวันถัดไปเหมือนปรากฏการ์ที่ผ่านมาก็คือวันเดียวขึ้นเป็นล้านๆเลยและอีกสิ่งหนึ่งที่เชื่อไหมฮะว่ายิ่งใหญ่มากๆนะก่อนหน้านี้ทาง Facebook เคยพฟ์ว่า รอโซโล่ของลิซ่าอยู่ตอนนี้ครับ a c e b o o กกลับมาโพสต์อีกรอบนึงแล้วฮนะน่าจะพี่มาเขาตั้งบอทไว้แหละครับว่าโซโล่ของลิซ่ามาเนี่ยให้รีโพสต์เลยเขาบอกว่าโซโล่ลิซ่าในที่สุดก็มาแล้วเรารออยู่นะต้องเรียกว่าพี่มาเขาเป็นบริงตัวยงแน่เลยครับงานนี้